บุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดเต็มในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ชาวราศีเมถุน เกลือจิ้มเกลือ แก้แค้นให้สาสม บารมีเทพหนุนรวย หนุนดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางได้ดี ความสุขสมสมหวังดังใจหมายบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ท่านจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จในปีนี้ ถึงเวลาของท่านแล้ว ถึงเวลาปะทะ ถึงเวลาที่ท่านพร้อมที่จะต่อสู้กับใครบางคน ด้วยอำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างท่านแล้ว มันมีอำนาจบารมีวาสนาเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุน เมถุนเกิดพละพลังอำนาจในปีนี้ จะทำอะไรก็ได้เปรียบต่อสู้แข่งแย่งชิงดี อำนาจบารมีวาสนา ตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะยืนหยัดต่อสู้ได้ โดยที่ไม่ต้องหวังพึ่งกับใครใดทั้งสิ้น คนคนนั้นจะช่วยปกปักคุ้มครองรักษาท่านมีบริวารอยู่ ให้สังเกตให้ดี ด้วยบุญกุศลวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา ชะตาชีวิตท่านตกตำแหน่งร่ำรวย ใครที่เคยปะทะกับท่าน ใครที่เคยโกรธเกลียดท่าน ปีนี้จะต้องเสียใจ เพราะว่าโชคชะตาของท่าน ลักษณะเกลือจิ้มเกลือ ปะทะโดยที่ไม่เกรงใจ ใครทำมาเอ็งเอากลับไป ใครมายุ่งกับข้า เอ็งก็ต้องเป็นไปตามนั้น แต่ถ้าใครดีมาก็ดีกลับด้วย ย้อนไปย้อนมาประสบความสำเร็จ เพราะว่าท่านมีจิตใจที่ดีงามในปีนี้ สุขสมสมหวังดังใจหมาย ชะตาราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ข่าวดีบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงาน ครบถ้วนบริบูรณ์ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นในโชคชะตา แต่ถามว่ามีเรื่องที่ท่านจะต้องแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา คือเรื่องเจรจาต่อรอง คำพูด เพราะว่าปีนี้อาจจะรู้สึกฮึกเหิม อำนาจบารมีวาสนาเข้ามาจัดเต็ม เพราะฉะนั้นท่านควรที่ต้องใจเย็นๆ ก่อนที่จะพูดอะไรออกไปมันพลาดไปแล้วนะครับ ปล่อยมันไป ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เพราะองค์เทพเทวดาหนุนนำดวงชะตา ทำให้ท่านรู้สึกถึงเวลาแล้วล่ะ เราจะต้องปะทะ ใครที่เคยดูถูกเหยียดหยามทำให้ท่านรู้สึกย่ำแย่ ถอยรถใหม่ป้ายแดงมาจอดหน้าบ้าน ศัตรูเห็นแล้วกระวนกระวายบ่งบอกได้เลยว่าเกลือจิ้มเกลือเกิดขึ้นในโชคชะตาท่าน ท่านจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน รับทรัพย์รวยโชค บุญกุศลอำนาจบารมีวาสนา ดวงชะตาท่านตกตำแหน่งร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ดวงชะตาเศรษฐีเงินล้านประสบความสำเร็จมีอำนาจ แต่เป็นคนใสสะอาด สมหวังพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี ดวงชะตามีการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีด้วยบุญกุศลวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาท่าน ดวงชะตาท่านจะสุขสมหวังดังใจหมาย ดวงสุขเกิดขึ้นในโชคชะตาอำนาจบารมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักหนุนนำดวงชะตา ท่านคอยสังเกตดูในโชคชะตาของท่าน ท่านควรที่จะต้องระแวดระวัง จัดแจงตามเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง ดวงชะตาท่านตกเศรษฐี แต่ท่านก็ต้องคอยระวัง อาจจะมีบริวารคอยหนุนนำดวงชะตาระแวดระวังกับคำพูด เลี้ยงดูผู้คนนะครับตกตำแหน่งเลี้ยงดูครอบครัว อำนาจบารมีวาสนาท่านอาจจะได้เลี้ยงดูครอบครัวให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข การต่อรองกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะมีการต่อรองด้วยการบน บนบานศาลกล่าวบ่งบอกได้เลยว่าโชคชะตาของท่านจะสมหวังดังใจหมาย แต่ว่าสิ่งที่ท่านได้ไปควรที่จะไปนำพา ไม่ว่าจะเป็นการปลูกบ้านให้พ่อแม่อยู่ นะครับสร้างบ้านให้ลูกหลานนะครับอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน การต่อรองให้ตัวเองนั้นมีความสุขนะครับไม่ใช่เป็นการที่ต่อรองไปทางด้านเรื่องกิเลส กิเลสตัณหาจะนำพาความชิบหาย เรื่องราวร้ายๆจะบังเกิดเพราะฉะนั้นอย่าเข้าไปก้ำกาย เราแวดระวังกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตา โชคชะตาของท่านตกตำแหน่งอำนาจบารมีวาสนาถือไม้ต่อสู้แข่งแย่งชิงดีแล้วท่านจะได้เป็นที่หนึ่งครับ บุญกุศลวาสนากำลังนำพาทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาดวงชะตาของท่านเหมือนกับมีความสดใสร่าเริงเกิดขึ้น สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาทำจิตใจให้แช่มชื่นเข้าไว้ทำจิตใจให้มีความสุขประสบสำเร็จสมหวังดังใจหมาย เรื่องราวต่างๆจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วท่านควรที่จะต้องตั้งอกตั้งใจคิดและระแวดระวังกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ดวงชะตาตกตำแหน่งอำนาจบารมีวาสนา ท่านจะสุขสมหวังดังใจหมาย จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน จะรับทรัพย์โดยโชคถูกรางวัลใหญ่ เป็นเศรษฐีเงินล้านไม่มีอะไรแน่นอน นะครับโชคชะตาของท่านจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีดวงใหญ่เกิดขึ้นในโชคชะตาแต่ใจใหญ่ก็ตามติดมาด้วย ด้วยเป็นคนใจถึงใจเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ นะครับเขาเรียกว่ากล้าได้กล้าเสียนะครับร้ายมาร้ายกลับเกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงชะตาของท่านไม่ธรรมดา นะครับบุญกุศลวาสนากำลังจะส่งเสริมหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดี ความสุขสมหวังดังใจหมายร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองประสบความสำเร็จ ความรุ่งโรจน์ราบรื่นเป็นไปได้ดีเกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงถึงใจถึงนะครับเกิดขึ้นนะครับอำนาจบารมีวาสนาท่านจะต้องยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี นะครับคอยเลี้ยงเลี้ยงดูครอบครัวนะครับปกปักคุ้มครองรักษาคนในครอบครัวให้แคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินท่านก็ต้องดูแลลูกน้อง ด้วยเป็นคนบุญกุศลวาสนาใหญ่ ใจใหญ่ใจถึงเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารแบบนี้เป็นนายคนเจ้าคนนายคนได้สบาย ดวงชะตาของท่านนะครับมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมชิงไหวชิงพริบต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา เป็นเรื่องปกติของโชคชะตาเพราะฉะนั้นโชคชะตาของท่านควรที่จะต้องจัดแจงตามแบบแผนประเพณีให้ถูกต้องตามแบบแผน ถ้าทำผิดแล้วท่านก็เคยได้ยินคนยิ่งมีบารมีมาก ก็ยิ่งมีข้อห้ามมาก ข้อห้ามสิ่งต่างๆที่จะทำให้ดวงชะตาท่านจากดีก็กลายเป็นร้าย ครับเพราะฉะนั้นจงทำดี ทำดีก็จะได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปรับทรัพย์รวยโชคเจริญรุ่งเรือง ดวงชะตาท่านตกตำแหน่งเอาแน่เอานอนไม่ได้ ความสุขสมหวังดังใจหมายจะเข้ามา แต่ยังไงก็แล้วแต่จะรวยไม่รู้ตัว ความสุขสมหวังดังใจหมายเข้ามาเอาแน่เอานอนไม่ได้ก็คือความแน่นอนในความรวย เกิดขึ้นในโชคชะตาเราไม่ได้อวยเราไม่ได้สนใจแต่ในโชคชะตาเรามาเปิดไพ่ดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น ความสุขสมหวังดวงชะตาท่านตกตำแหน่งเดอะสตาร์ นะครับเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะโยกย้ายไปถึงจากแดนไกล ผู้คนจากแดนไกลหรือว่าท่านที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นฝรั่งมังค่าหรือว่าจะเป็นใครนะครับอาจจะนำพาโชคลาภมาให้แก่ท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจออเดอร์ใหญ่ Big Order ท่านจะได้เจอออเดอร์ใหญ่ครั้งใหญ่ในครั้งนี้ โอกาสเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านสุขสมหวังดังใจหมายดวงชะตาบุญกุศลจะมาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านส่งผลให้ครอบครัวของท่านอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทุกคนจะมีความแช่มชื่นแจกเงินจับจ่ายกับผู้พี่น้องนะครับผมไม่ว่าจะเป็นลูกชายของท่านลูกสาวของท่านหรือว่าแฟนของท่านนะครับจะมาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านดวงเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จสมหวังดังใจหมายดวงชะตาตกตำแหน่งดวงดาวนะครับเหมือนกับดวงดาวกำลังจะพุ่งไม่ใช่ดาวตกนะครับแต่ว่าเป็นดาวพุ่งดาวพุ่งขึ้นทะยานขึ้นฟ้าทำให้ท่านสุขสมหวังดังใจหมายสุขสกาวบนแสงสว่างนะครับแสงสว่างจะส่องลงมาพระสุธาทำให้ท่านรู้สึกแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงชะตาถ้าตกตำแหน่งบุญบุญกุศลวาสนาทำอะไรก็ประสบสำเร็จไปไหนก็มีแต่คนรักมีแต่คนเมตตาเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งนะครับผมมีการเขาเรียกว่าก้าวกระโดดนะครับมีการเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดดเจริญรุ่งเรืองนะครับจนทำให้ท่านรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจ ต่อจากนี้ไปดวงชะตาที่ท่านตกย่ำแย่นะครับกำลังที่จะเป็นถอนไม้แห้ง ถอนไม้แห้งนั้นกำลังจะมีโดนน้ำเข้ามาชำโลมนะครับจะมีดอกไม้ขึ้นมางอกงามทำให้ท่านรู้สึกแช่มชื่นราบรื่นสมหวังนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนกับไม้แห้ง นะครับกำลังจะผลิบาน นะครับผมน้ำกำลังพัดเข้ามาแล้วช่วงฤดูฝนกำลังเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นรีบโกยได้รีบโกยเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ความเร่าร้อนเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้าทำให้ท่านรู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแต่ความเร่าร้อนนี้มันจะทำให้เป็นแรงผลักดัน ทำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองท่านจะรู้สึกว่าตัวท่านมีพลัง ร่ำรวยขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตาจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จรับทรัพย์รวยโชค เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ช่วงชะตาช่วงนี้อาจจะมีการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังมีการโยกย้ายไปถึงแดนไกล พูดคุยเจรจาต่อรองอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาสู่ตัวท่านท่านเชื่อหรือไม่ว่าดวงชะตาของท่านจะต้องยืนหยัดต่อสู้ด้วยตัวท่านเอง จะไปขอร้องให้ใครช่วยเหลือเป็นไปได้ยากเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในโชคชะตาชีวิตท่านควรจะต้องยืนหยัดไม่ต้องไปขอยืมเงินใครไม่ต้องไปเจรจาต่อรองใดๆทั้งสิ้นข้าพเจ้ามีสองมือสองเท้าไม่ได้ต่างกับใครเลย อำนาจบารมีวาสนาข้าพเจ้าต้องมีอยู่แล้ว สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านดวงชะตาของท่านเหมือนดังติดไฟเจริญรุ่งเรืองทำอะไรก็จะมีแสงสว่างส่องแสงไปแดนไกลเจริญรุ่งเรืองให้เห็นแต่เรื่องราวดีๆนะครับจะมีแต่คนเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนมีแต่มิตรที่ดีนะครับมิตรร้ายจะได้ออกไปคนคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาจะได้ออกไปคนคิดร้ายพูดจายังไงพูดให้ดีแค่ไหนก็อย่าไปเชื่อเขาแต่ว่าคนคิดดีพูดให้ดียังไงพูดให้ร้ายยังไงเราก็ฟังออกนะครับเจรจาต่อรองอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาท่านเปิดแล้วครับ ดวงชะตาท่านโหดรวยแรงเกิดขึ้นในโชคชะตา บุญกุศลวาสนาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ดวงชะตาของท่านจะมีข่าวดีหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี ความแข็งแกร่งอำนาจบารมีวาสนาหนุนนำตัวท่าน ปีนี้ปีเฮงอำนาจบารมีวาสนาโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาบังเกิด ข่าวดีเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะทำอะไรก็ต้องมีการสังสรรค์รื่นเริงนะครับก่อนที่จะทำอะไรต้องให้มีความสุขก่อน อย่าเพิ่งตึงเครียด ไตร่ตรองให้รอบคอบกับปัญหาต่างๆ ความจิตใจอ่อนอ่อนโยนอ่อนนุ่มจะทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย ข่าวดีเกิดขึ้น เรื่องวิวาการงานการงานการเงิน มีอะไรเกี่ยวพันเกี่ยวข้องลึกซึ้งลึกลับซ่อนเงื่อน โชคชะตาของท่านจัดแจงตามแบบแผน ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นหนุนนำดวงชะตา ดวงชะตาในช่วงนี้อาจจะมีจิตใจที่อ่อนโยน องค์พญาครุฑหนุนนำดวงชะตาให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ทำอะไรแล้วให้มีอำนาจปีนี้ต้องใช้อำนาจเข้าข่มอย่าใช้ความโหดเหี้ยมอำมหิตไม่ได้ ทำอะไรต้องใจเย็น ต้องเปลี่ยนแปลงพลิกผันอำนาจบารมีวาสนาการชิงไหวชิงพริบเกิดขึ้นแต่ต้องมีอำนาจ มีอำนาจด้วยการหนุนนำดวงชะตาไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางวัตถุมงคลการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โชคลาภเงินทองบารมีการยืนหยัดต่อสู้เป็นเรื่องปกติ ดวงชะตาเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจัง การนอนไม่หลับเกิดขึ้นในโชคชะตาทำให้กระวนกระวาย นะครับหายาหอมมารับประทานหรือว่าดมนะครับจะได้ผ่อนคลาย ข่าวดีเกิดขึ้นในโชคชะตาแล้วสิ่งดีๆจะบังเกิดหนุนนำในโชคชะตา โชคชะตาของท่าน รู้สึกว่ามันจะต้องเจอปัญหาต่างๆให้แก้แต่ว่าโอกาสการแก้เนี่ยมีน้อย นับหนึ่ง สอง สามท่านต้องรีบแก้ให้จบ ถ้าไม่จบ นะครับท่านจะทำยังไงดีล่ะเพราะว่ามันเป็นติดกรรม แต่ด้วยบุญกุศลวาสนาดวงแรงเกิดขึ้นท่านจะรวยเป็นเศรษฐีเงินล้านดวงตกถังข้าวสาร